ต้นเกร็ดลิ่นหรือต้นเกร็ดปลา ไม้ประดับไม้มงคลของชาวนา สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูไม้ประดับที่หายากอีกชิ้นหนึ่งก็คือต้นเกร็ดลิ่นหรือต้นเกร็ดปลานะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้พุ่มขนาดไม่ใหญ่มากนักนะครับ เป็นไม้ที่ชอบแดดรำไรนะครับ นี่คือลักษณะของต้นเกร็ดลิ่นนะครับ ที่ปลายกิ่งจะมีช่อประดับคล้ายๆเกล็ดปลาไหมครับเนี่ย สวยมากเลยนะครับ นี่คือลักษณะของใบมันนะครับ ใบของต้นเกร็ดลิ่น นี่นะครับ อันนี้เป็นใบที่อยู่โคนกิ่งนะครับ แต่ใบที่ปลายกิ่งมันจะเป็นช่อแบบนี้นะครับนี่เป็นช่อที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นช่อเล็กๆคล้ายๆเกล็ดปลาครับก็เลยเรียกว่าต้นเกล็ดปลา หรือบางพื้นที่ก็เรียกว่าต้นเกร็ดลิ่นนะครับ ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ลักษณะแปลกแล้วก็สวยอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ก็จึงนิยมเอามาใช้ในการจัดสวนนะครับ ก็เป็นไม้ที่สวยงามนะครับ เป็นทรงพุ่มสวยนะครับ นี่คือลักษณะของต้นมันครับ ต้นมันจะไม่ใหญ่มากนักนะครับ ก็สูงประมาณไม่เกิน 2.5 เมตรนะครับ จึงนิยมเอามาปลูกเป็นไม้ประดับไม้จัดสวน ก็จะเอาปลูกไว้ใต้ต้นไม้อื่นนะครับ เพราะว่าต้นนี้ มันจะชอบแสงแดดรำไรนะครับ จะไม่ชอบแสงแดดจัด ถ้าเกิดว่าแดดจัดมากนะครับ ปลายช่อเนี่ยมันจะสั้น มันจะไม่ยาวนะครับ ถ้าอยู่ในแดดรำไรเนี่ยปลายช่อมันจะยาวอย่างที่ท่านเห็นนี่ครับเนี่ย ตรงนี้มันจะอยู่ในบริเวณที่แดดรำไร ช่อที่เป็นเกล็ดของมันเนี่ยก็จะสวยนะครับ หรือช่อประดับมันเนี่ยจะสวยแล้วก็ยาวดีมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือลักษณะของ ต้นเกร็ดลิ่นนะครับ ตอนที่มันเป็นช่อนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นไม้ประดับที่น่าปลูกอีกชนิดนึงนะครับ นอกจากมันจะเป็นไม้ประดับแล้ว มันยังเป็นไม้มงคลสำหรับชาวนานะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว ชาวนาก็จะนิยมเอา ต้นเกร็ดลิ่นนะครับ เอาไปเสียบไว้ที่ ยุ้งข้าวนะครับ หรือเล้าข้าวนะภาษาอีสานเรียกว่าเล้าข้าว นะจะเอามาเป็นช่อเลยครับ แล้วก็จะมาเสียบไว้ที่เล้าข้าวนะครับ เพราะว่า ชาวนาเขาบอกว่ามันจะทำให้เป็นเคล็ดนะครับ คือทำให้ข้าวสวยนะครับ ถ้าเกิดเราเอาต้นเกร็ดลิ่นเนี่ยนะครับ มาเสียบไว้ที่เล้าข้าวนะครับ เวลาที่เรา ทำนาปีถัดไปนะครับ รวงข้าวเราก็จะสวยเหมือนกับต้นเกร็ดลิ่นแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่คือลักษณะของรวงของต้นเกร็ดลิ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้รวงข้าวแบบนี้ก็จะถือว่าข้าวงามนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเคล็ดของชาวนาที่ จะปลูกต้นเกร็ดลิ่นเอา เอาไว้แล้วก็เก็บ ช่อต้นเกล็ดลิ้นนะครับ เอามาเสียบไว้ที่ยุ้งข้าวนะครับ ซึ่งแต่เป็นเด็กผมก็เคยทำนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แล้วก็ ความเชื่อนี้ก็ค่อยๆหายไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาดูไม้ ที่หายากในปัจจุบันนะครับ หลายๆคนนะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่เคยรู้จัก หรืออาจจะไม่เคยเห็นครับว่าต้นเกร็ดลิ่นมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะศึกษาก็สามารถมาดูได้นะครับ ลักษณะของต้นเกร็ดลิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ